รักเธอสุดๆไม่มีวันหยุดแม้แต่เสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เธอมา มาเป็นเจ้าชีวิตประตูหัวใจก็ปิด ไม่เคยคิดรักใคร ขอบคุณครับคุณแม่ครับ ได้ครับแม่ พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไปพ่อเขามาบีบแล้วเมื่อกี้ นั่งไหนจ๊ะอ่ะ แม่ดอกบัวที่อยู่ในสา จะบานคอยปลาหรือบานคอยนี่ ถ้าบานคอยพี่ ไว้พรุ่งนี้ ตอนพี่
อืม
เตรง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 คอยได้ไหมคนดี แม่ไม่ได้จบกอลิเก อ่ะต่อครับต่อครับ ลูกน้ำต่อที่นิ้วหนูก็ถือว่าปลอดภัยนะครับนะครับ รอรักริมทะเล ทำไมชอบลืมขึ้นต้น รอรักริมทะเล ฟ้าคลึมตั้งคลาวสีเทามองคลึม ลมฟ้ากระหึ่มยอดไม้แกว่ง ด้วยแรงลม ทะเลปั่นป่วน ลมสวนผสม มันฟ้าถล่มเสียงคลื่นผสม ลม ทะเล ร้อนแรมจากลุ่มน้ำมูล ทิ้งถึงดอกคูณเพราะความรู้น้อยต่ำต้อยเพียงดิน เอาเสียงสวรรค์ สร้างสรรค์ด้านศิลปินเป็นนักร้องลูกทุ่งพลาถิ่น หากินอยู่กับเสียงเพลง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ อะไรนะฮะ
มันมันบังอ่ะ
นั่งหน่อยได้ไหมย่อได้อยู่ครับนั่งไม่ไหว ติดพุงอีกแล้ว โอเคขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วนะฮะ เหลาลมที่เรนูนะครับ อ่าหนูหนูจัดเพลงต่อก่อนเลยเอาจดหมายมาเพิ่มเหรอเอาฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน อ่ะ อ่ะจัดเพลงต่อไปมาก่อนเลย นักโทษที่รัก สรุปใครรักใครเนี่ยแม่ เรารักกันแน่นอนอันนี้ confirm แล้วยังไงล่ะแม่นักโทษที่รักอ่ะ นักโทษรักหรือเปล่า มั้ง นักโทษรักนะ ขอบคุณครับ นะฮะหยิบมาเป็นปึกนึกว่าจะให้ทั้งหมด <laughs> มีต่อได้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 เดี๋ยวจะแวะมาบ่อยๆนะ <laughs> ได้ครับ อ่ะ จ้า จดหมายคุณแม่อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ไหนล่ะแม่มีแต่ไมค์ น่า ไม่เคยจะหวนมา
เนี่ยฝากป้ายไว้แล้วไปไหนหายไปเลย
ลม เจ้าขา พัดพา
เอาถือไว้เขาด้วย
เธอมาได้ไหม
เล่นไป
ขอบคุณครับ ไม่ไม่ร้องไห้นะแม่นะ ครับครับ สักครู่นะฮะ กล้องไหนจ้ะแม่ อ่ะโอเคครับ พาใจหน่วงหนักปวนปั่นหน่วงหนักสักอย่างหนึ่ง ขอบคุณครับยากซะแล้ว
น้องคะ
ครับ อยู่ด้วยกันก่อน อ่ะ ยุงทั้งนั้นแม่ อ่าลืมไปแล้วรักเก่าข้างกองฟางครับ นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละ
ถ่ายรูปหน่อยได้ได้ครับ เกือบจะไม่ทันเลยนะ โอ้ยขอบพระคุณครับคุณแม่ครับขอบพระคุณครับ หายใจหายคอไม่ออก อ่า
ให้เข้ามา
สามไม่กินข้าวเลยแม่กินสักนิดสักนะ กินสักหน่อย เอามือไหนดีเอาจ้ะนี่จ้ะ อ่า ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยเร็วแม่ไม่กินข้าวมาด้วยเดี๋ยววูบ อ่าขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับอาฝั่งนี้มาแล้วครับมา
อันนี้ด้วย
ยาวๆ
ขอเพลงด้วย
ขอเพลงอะไรครับแม่
จำไม่ได้หรอก
ขอโทษที่คิดถึง แม่เปิดเพลงอื่นบ้างไหมเนี่ย
อันนี้เอาอำนาจแห่งความคิดถึง
อำนาจแห่งความคิดถึงนะ
จ้า
อำนาจแห่งความคิดถึง ฝังตรึงให้คอยคะนึงรำหา แม้เพียงวันเดียวไม่เห็นหน้า พาร้อนรน เฝ้ากังวล หัวใจเลื่อนลอย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเสียงยังใสอยู่นะขอบคุณครับ Amazing สุพรรณวันนี้มาจากบุญสระบุรีแม่ จำไม่ได้แล้วจะขอเพลงเดี๋ยวก็เดินมาอีกรอบหนึ่งคุณแม่ นานเท่าไหร่ก็รอ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน หน้ามืดไม่มีไฟ นะฮะแต่ลงไปได้ ฮะ ติดเสื้อเหรอค่อยๆค่อยๆอ่า
อ่าเปิดไฟแล้ว
มีไฟอยู่มีไฟอยู่เดี๋ยวลงไปหานะจ๊ะ เดี๋ยวลงไปหาเดี๋ยวลงไปหา สักครู่ อะไรนะฮะ หน่อย
เราเคยถ่ายคู่กันที่อยุธยา
พร้อมไหมจ๊ะ มา ห้าสี่สามสอง
เย้
เหมือนไม่ได้นัดกันมา อีกที อ่ะหนึ่งสองสามแล้วกันหนึ่งสามหนึ่งสองสามแล้วกันอ่ะหนึ่งสองสาม
เย้
อีกสักทีหนึ่ง อ่ะหนึ่งสองสาม
เย้
อ่าแป๊บซี่คนละงานแม่นะงานเมื่อวาน โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มา ในวันนี้ค่ำคืนนี้เดี๋ยวสวัสดีครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ